สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำโต๊ะคร่อมเตียงค่ะ หรือเป็นโต๊ะสำหรับวางถาดอาหารให้ผู้ป่วยนะคะ ของเราจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวล้อเลื่อนค่ะ ใช้งานสะดวกนะคะ สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ค่ะ ตามต้องการนะคะ ใช้วางอาหารหรือใช้วางถาด เวลาเราจะให้คนไข้บ้วนปาก หรือคนไข้ล้างไตนะคะ วางถาดวางอะไรได้ปกติค่ะ นี่นะคะ โต๊ะคร่อมเตียงมาอย่างนี้นะคะ การใช้งานนะคะ ปรับระดับเตียงให้คนไข้ลุกนั่งนะคะ แล้วก็ถาดวางอาหารให้คนไข้ทานข้าวอยู่บนเตียงสะดวกค่ะ สามารถปรับระดับได้แบบนี้ค่ะ นะคะ คนไหนสนใจนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ B-MED Shop ทุกสาขาค่ะ หรือ B-MED Shop สาขาอุดรนะคะ รับชมรับฟังและอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆ แลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน